เอาตายออกกวนเลยบักนี่ บักเด็ดบักเด็ดออกซ่าว่ะ <laughs> โอ้เป็นแต่ไรจับโจรดีว่ะ เลียนไปแต่ขายเนียนไปแต่จำเอาจำเอาเลย ฮะ บรรยากาศพระรามสามเอาไหมไหมไหมอีกรอบนึงอีกรอบนึงแกมือไหม เอาไหมไหมไหมปูนมันออกก่อน บอบออะไรวะอาจารย์
ตำรวจนะไหนบ่ท่านประชาชนมาสู่ไหม
บอบอมันออกควันออกควันเอากูถามนะว่าออกควันขโจรเล่นนี้มึงสิบอกให้โจรทาบ่
หมดเดียว
โอ้ยตายออกควันออกควันมานี่แม่ สวัสดีครับผมเช้านี้อยู่ เช้านี้อยู่พระรามสามมาเอาแกมือไหมแกมือไหม ไอโอ้บักต่อบางต่อเร็วว่ะ บางต่อเร็วกว่ามูว่ะ ไปไปเอ้ย ไอหมวกดำน่ะมึงชื่ออะไรอ่ะ ไปไปเขาอีกรอบแล้วไปอย่าออกกวนเขาดิ ว่ากูน่าจะกินมึงอยู่นะเว้ย บอยแพ้แพ้แพ้บอกบางต่อวะบางต่อเร็วบางต่อมันวิ่งเร็วสวัสดีครับเช้านี้ครับผม สวัสดีครับนลิศครับผมสวัสดีครับผมแช่ครับขอบคุณหลายๆครับผมบรรยากาศค่ายมวยพีเคครับตอนเช้ากระเทียนฉมวกทองใจเย็นมึงชื่อตอนมึงชื่ออะไรนะไอ้เนี่ย ฉลามฉลามแดง ส่วนนี้ก็ตะวันฉายนะครับตะวันฉายขอบคุณบริษัทเอลเอมินีแต่ผมการเงินสะดวกเงินของคือเอลเอ็มมีโชคดีมีออดี้เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ เดี๋ยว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 
ขันขันเอาหมวกลงสี่แม่แล้วนะ
หนึ่งสองสาม โอ้ยฟาดไปหนึ่งว่ะ โอ้ยทาเลียนแม่ ปาดบักต่อมันจินว่ะ เร็วกว่ามูว่ะ เร็วเร็วเร็วบักต่อก็ตะวันฉายสู้ได้ไหม
ไปต่อ
เออ อะไรนะ
เร็ววิ่งเร็ว
วิ่งเร็วนะ เมืองไทยไปใส่เมืองไทยอยู่บ้านครับผมพงษ์ศิริชนะไหมผมไม่รู้เหมือนกันครับผมไม่รู้เลยว่าใครชนะใครแพ้ครับ เอฟ ซี จากขมวงครับหัวหน้าขอบคุณหลายๆครับผม รอดูพี่ต่อยมวยอีกครับผมรอแป๊บนึงครับผมทำมากลายไปเรื่อยอีกสามเดือนหมดละ บอยต่อยเป็นไงนะบอย
เสาหน้าครับ
เสาเสาไม่ใช่เสานี่เสาหน้านะ
ครับวันนี้เสาแล้วเสา
เสาอีกเสาหนึ่งแต่ไม่ใช่เสาถัดไปอีก
ใช่เสาเสา
อ๋อกับใครนะ
ทำยักษ์ครับ
เอาเพิ่งแพ้ไปเมื่อคืนเนี่ย
ยักษ์เทปครับ
สิเจี๊ยบบุญธรรมนะ มีรายการยังไง
มีแล้วครับ
ไอ้เองคนเหนือป่ะเนี่ย
คนบุรีรัมย์ครับ
บุรีรัมย์เฮ้ยทำไมตามึงตียังวะ จมูกแม่งคมยิบหายไหนไหนดูจมูกดิเออว่ะจมูกแม่งคมดีเว้ย นะครับเบิ้งเบิ้งบรรยากาศครับสอนโซเรียน
โอ้โห
อะไร
ไม่บอกอ่ะ ไอ้ยา
บอกอะไรมึงครับ
พี่หลอง โอ้จบข่าวเลย จบตูได้ดู
โอ้ยมาเลยเด้อตำรวจเอ้ย ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้รับใช้ชาติอยู่ไสน้องล่ะ
อยู่โคราชครับ
โคราชเอาเอาละบักกันนี่ละบักยังอ่ะ
กาฬสินธุ์กาฬสินธุ์
ใช่ละมานี่กันนะมาถามมากกว่ากันนะ มึงอย่าเฟ้อมามาดใส่กูจะเนาะ
อ่า
มามา
จับพ่อพี่หลองก่อนเลยทีว่า
เอฟซี พ่อพี่อยู่บ้านเฉยๆนะครับ ครับโอ้
เดี๋ยวจะบอกไงเด้อคุ้มมันคุ้มมันที่เจ้าเลยน่ะ
yes sir yes sir ไอเป็นกาฬสินธุ์อยู่ไสก่อนเป็นตำรวจอยู่ไสก่อน
ครับ อยู่กาฬกาฬ
อำเภออำเภอเมือง
ครับผม
แม่น
อ๋ออำเภอเมืองก็ใกล้บ้านแฟนผมในบ้านผมแฟนก็อยู่อำเภอเมือง
ครับผม
อืม
ระว่างไปเรียนน้ำไหมด้วยครับ
ไม่เล่นแล้วกูกลัวมึงไปจับกูเผื่อกูไปตีไก่หรือไปเล่นบอลบอลแม่งเยอะ
อื
อยู่ไสก็มีเหมือนละบอลเบิ้ลน่ะเที่ย
ม ไปหลองเปิดบอลได้เลยนะแถวนั้นน่ะให้หมวดแบตเขาคุม
อืม ไม่ไม่น่าไม่น่าได้ว่ะดูแล้วเส้นเราเล็กอะดูแล้ว อันนี้เป็นยศเป็นอะไรยศอะ
สิบตำรวจตีครับ
สิบตำรวจตี จับบ่ได้บอลเขา
ยังบ่ได้ครับ
บ่ได้ยังมันเลยดอกเส้น
นอกจากเป็นลูกน้องเขา
เป็นลูกน้องเขาก็รับเงินอย่างเดียวใต้โต๊ะ
ผม ผมสองหมื่นตำรวจ
อันนี้เป็นเป็นยศเป็นไงครับยศเป็นไงสวัสดีคน
สองหมื่นสองหมื่นตำรวจ
เกือบพันคนนะครับผมเศร้านี่ครับผมไอ้ฟ้าไปหนึ่งเป็นยศเป็นนังน้องล่ะ
สิบตี
ใกล้ใกล้จะเป็น เชื่อไหมว่าผมมีลางสังหรณ์ว่า
ลา
น้องสองคนนี้นะครับมันมีราศีอย่าอย่าให้เลขอย่าให้เลขหนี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 เจ้าซื้อเลขแล้ว ผมเชื่อว่าฟ้าเป็นหนึ่งนี่จะติดยศไม่ต่ำกว่าสองสามดาวจริงครับ
สาธุ
น้องมันมีน้องมันมี เบิ่งเขาเบิ่งไงเบิ่งไงเบิ่งเบิ่งมันมันโหเฮงโหเฮงเขาเรียกว่าโหเฮง
งู
อีเลีย นี่คือกันนี่ก็ต้องสองสามดาวแต่ว่าจะจับไอ้กับพ่อ
ครับผม
กูกูกูกลัวมึงจับกูเผื่อกูขี่รถเมาแล้วขับอย่างงี้ ไอ้ไอ้ไอ้แบ๊กฝาไอ้ใช่ละไอ้หลวงนี่เมาถึงจับเรือนี่นะ ไอ้น้องกูมีน้องไปตำรวจเลยอย่านะน้องกู สองสามดาวอย่านะ ไอ้ช่วยพี่ดิช่วยพี่ดิแม่งโทรไป ปิดสายเลยให้เมียรับเลยกูกลัวเป็นอย่างนี้ว่ะ
ขอขอ
ตามนะ
ใครวะใครวะใครวะ
ขอ
เอาเลยแกล้ง
ขอ ขอสร้างผลงานพี่
ขอสร้างผลงานอีกแม่งจับวันฉลองอีกตอนเมา
จับ
เขาจับยาเห็นเลย
ครับ
จับยาหลองเห็นเลย
หนูกัน
ยามันขายไปเลยมันถือกระจายเม็ดละสามสิบห้าบาท
บ่มีกำไรบ่
บ่มีกำไรหรอก สมมติเขาบ่กินกาแฟแล้วเขากินยาบ้าแทนแล้วเนี่ย แพงถือก็ถือเนี่ยนะโอ้ย
ละลายน้ำกินเลยบอกแบบนี้
ฮะ
ละลายน้ำกิน
กินแล้วกาแฟกับป๋องนึงก็บ่แม่นหน่อย อ่าสั่งปลาร้าในหำสั่งมาในแฟนเพจก็ได้ครับผม อ่าเป็นไงครับผมความรู้สึกจะชกวันไหนนะผม
สิบหกครับ
สิบหกที่ไหนครับเนี่ย
ช่องเจ็ดครับ
ช่องเจ็ดโอ้ช่องเจ็ดสีนะ อันนี้ก็เข้าทางดิมันเข่ามันตีไม่ได้นะ
ก็ก็ดูดูเอาครับ
ไม่ประมาทไม่ประมาทนะประมาทเขาไม่ได้นะเพราะว่าเขามีศอกมีหมัดนะ
ใช่แล้วพัฒนาขึ้นเยอะครับ
ใช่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  โอ้ยมา เอฟ ซี สื่อสัตว์ไหนเป็นไงสงสารไหมวันฉลองดนตรี
ฮะ
สงสารไหม
แพ้ปิดทีวี
แทบแทบอยู่ดี
<laughs> โดนเยอะจัด
แต่เราเราดึงเราดึง
ดึงเหรอ
ดึงราคา
ดึงเหรอ
ไม่ผมว่าน่าเอาใหม่ดึง เอ้ยนี่มึงเหมือนคนคิดมากเว้ยเป็นไงเมียมึงทิ้งได้ไงวะ ฮะบอกเลิกกับแฟนไอ้ชิบหายแม่งก็แฟนไปคบกับทอมคบกับผู้ชายอะไรนี่ก็กลับมาดีกันอีกและดีกันอีกได้ข่าวว่ามึงดีกันอีกนะ มึงจะเอาเขาอีกไหม ไม่เอาถ้ากูรู้ว่ามึงไปเอานะคุยนะ มึงนี่นะ กันก็ต่อยร้อยอะไรกัน
ลอกให้มันหมด
การชกร้อยอะไร
ร้อยสี่สี่ครับ
ร้อยสิบสี่ไอ้แป้งสิฟันใช่ไหมเพลงเราอะ
ใช่ใช่
ไปเป็นพระเอกมิวสิกอะ
ครับครับ
โหรับมาหกเจ็ดหมื่นเลยดิโหรับเลยเลยพูดถึงนะคิดว่าแต่จะได้จะได้ยอดวิวเยอะไหม
เพลงใคร
ไม่รู้ครับก็แล้วแต่คนชอบครับ
คิดว่าจะประมาณสองร้อยล้านวิวไหม
ก็น่าจะ <laughs> แล้วติดน่าจะล้านขึ้นนะครับ
อ่าอ่าเอาหนึ่งล้านเล็กกำลังมารับชมไว้สวัสดีหนึ่งล้านเล็กเด้อยาเด้อเฮาคนกาฬสินธุ์กับแม่นแต่ว่าอ้ายค่ายเดียวกัน
เออ
อ้ายค่ายเดียวกันกับน้องเขาอ้ายก็ต้องเสียมวยค่ายอ้ายเด้อ มามวยค่ายอ้ายเด้อ ไอ้เหี้ยมึงทำตัวมึงดีเดี๋ยวเมียมึงทิ้งอีกไอ้เหี้ย
เออ
ควยกูรู้กูรู้ทันมึงหมด
พี่อย่าพูดดูดิ
ควยแม่งคนอื่นเขาอ้วนหมดไอ้ชิบหายแม่งผอมอยู่คนเดียวไม่ผอมได้ไงไม่มีจะกิน ไม่มีจะกินเงินทุกบาททุกตังค์โอนให้เมียหมดสวัสดีแม่เลี้ยงยินตาด้วยนะครับผมนี่ครับไอ้จิตเพชรนะครับเนี่ยไอ้จิตเพชรนะครับ โอนเงินไปเมียไปเสริมจมูกอีกแล้วนี่ไปต้องไปไปงัดดั้งครับดั้งมันเปื่อยดั้งมันเน่าล่าสุดเสริมเสริมนมอีก
เออ
กูถามมึงจริงมึงโอนไปกี่ครั้งแล้วเนี่ย
ทำนมพี่แล้วก็ทำวัตถุใหญ่
นะครับผมเชื่อไหมว่ากลัวเมียทิ้งมากในตอนนี้นะครับ กลัวเมียทิ้งมากนะครับตอนนี้คือว่า
เสียระบบได้สัตว์
มันมันมันกลัวมากขนาดไม่ใช่เมียเนี่ยถ้าแต่งงานพี่ไม่ว่านะถ้าแต่งงานหรือว่ามั่นหรืออะไรขนาดขนาดคนมั่นกันยังเลิกกันเลยอ่ะ
ไม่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 มีปากพี่หลองบ้างเหรอ
โอ้ยเหม็นไหมอ่าคนกาฬสินธุ์ครับอืมบอเสียกัน
ครับ
บอกครับอ้ายฮ่าฮ่าโอ้ยมันก็บอกบ่ได้อ้ายอยู่ค่ายเดียวกันเด้อ้ายกินข้าวมัวเดียวกันเฮาคนกาฬสินธุ์เฮาก็ฮักกันแพงกันคือเก่าแต่ว่าอ้ายก็ต้องเสียตะวันฉาย อย่างหน่อยตะวันฉายก็จะไอ้หลวงยืมตะกันพี่หลวงเคยยืมเงินกันไหม
ฮะ
เคยไหม
ไม่เคยเยอะเคยยืม
เคยมั้งแต่กันไม่ให้อะ ถ้าสามสี่พันได้ไหมอ่ะ
เออยืมโอ้ยืมทีสองหมื่นสามหมื่นนะใครให้ยืม
ยอดไม่เป็นผู้ซอยนี่ครับผม <laughs> นี่นะครับเออ มีรายการไหมครับเนี่ย
นี่
อ่ะตื่นไป สร้างไปเนี่ยสร้างเมาไปเนี่ย จะกินไรน้ำกระท่อมอ่ะได้ข่าวว่ากินน้ำกระท่อมเยอะนะใครบ้างอ่ะไอ้มึงด้วยเหรอ เออใครกินน้ำกระท่อมบ้างเนี่ยกินกันมากดิเฮ้ย สมมือใดสมมือใด อ่ะสวัสดีมากกับแฟนคลับไปแล้ว นมเปรี้ยวกลับแล้วครับนมเปรี้ยวหลังจากที่ถอนมั่นนะครับก็กลับแล้วได้ข่าวว่าหลวงรู้ก็โลกรู้นะครับ ก็เมียถอนมั่นนะครับตอนนี้นะ ได้ข่าวว่าถอนมั่นเขาไม่เอานะครับก็ไม่โทรหาเมียบ้างอะไรบ้าง อันไหนวะ เขียนลำเปล่าตัวเนาะ คนปัจเจ้ามีเมียหน่อยล่ะเมียเจ้าคนญี่ปุ่นล่ะข่อยสิออกว่าออกเฟซเลยว่าเจ้าขึ้นฮอดแต่คนญี่ปุ่น แม่เมียเจ้าดึงหูเจ้าครับบักสิงเหมันนี่ดิ ไอ้น้ำเปรี้ยวแป๊บนึงน้ำเปรี้ยว มีรายการไปน้องล่ะ
มีแล้วครับ
โอ้ใหญ่ครับครับสูงเราสูงขึ้นมาหลายด้วยเนี่ย อันเริ่มโอ้สิวสิวสิวเนี่ยสิวซักเบ้าได้เนี่ย
แผลครับแผล
แผลแมงในสิวซักเบ้า
บ่ครับ
นี่น้ำหูดังนี่ในหูดังนี่มันจะมีสิว
บ่มีมันนี่แผลครับ
ฮะ
มวยกำลังสปีดมึง
อย่า อย่ากินไรอย่ากินไรอย่าซักไร
มวยมึง
นี่
มวยไข่ไปสักกาฬสินธุ์ครับนี่มวยตัวใหญ่นี่ไข่ไข่ใหญ่
โอ้ไข่ บ่ได้ข่อยข่อยกระสูเราบ่ได้เฮือนนี่
แล้วสปีด
สิงแห อย่าอย่าซักหลายเด้อพักหลังสิวมันขึ้นน้ำหูดังเขารู้เด้ ไปไปกลับค่ายไปไปนี่จ้า บรรยากาศเศร้านี่ครับแล่นแล้วกันแล้วครับผมก็แล่นเฮ็ดร่างกายไปเรื่อยๆแล้วครับ ข้างซื่อซื่อสัตย์แนวโอ้ยกูฉิวด่าข้างซื่อซื่อสัตย์กูฉิวด่ากูด่ากูตนกูฉิวด่าโซ่เอาเลย บอกมาละศูนย์ข้างซื่อซื่อสัตย์ข้างซื่อซื่อสัตย์ซื่อสัตย์นะออกมาละศูนย์เลยเป็นนี่จ้ามึงแก่มึงไอ้หน้าวะ ร้อยสิบแปดปอนด์ สู้ได้ปะ
เออได้อยู่มั้ง
ขาแม่นรถน้องเนาะ ชอบคุณวันฉลองค่ะติดตามเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผู้ใดเนี่ยอ่านในบ้านในซื้อยังเนี่ย มานานแล้วค่ะชอบคำพูดตรงๆดีตลกชอบค่ะซื้อยังเนี่ยผ่านมา ให้แค่ จำ
ผ่านมาให้แค่จำลบไม่ได้ช่วยให้ลืม
บ่ได้ให้ลืม กละคำเบง ไปจับไปเด้อกันเป็นมาแล้วก็ไปจับนั่นอยู่ไสกันหลายครับเนาะอย่าบุงอย่าว่าอย่าไปสวมเขาเด้อล่ะ <laughs> ฮะ ฟาดไปหนึ่ง ฟาดไปหนึ่ง <laughs> ครับ อ่ะ มันบ่เบิดเลยมันหลายอยู่หมองซุ่มหมองซุ่มเดี๋ยวนี้ก็ได้บรรยากาศครับสวนพระรามสามครับผม
ตาเป็นไร
อย่าบอกละ <laughs> อย่าบอกหลายซื่อสัตย์ซื่อสัตย์หลายข่อยหุนหวยข่อยงุนยิดข่อยข่อยหุนหวย
แกก็ว่าได้คนนะใคร
เดี๋ยวข่อยสร้างฟอร์มสักทีสองเทียข่อยก็สิสู้ไม่ดอกข่อยบ่ได้ย่านดอกข่อยสิแก้มือไม่ดอก ข่อยบ่ได้ย่านเด้อ ให้ผมสร้างฟอร์มอีกครั้งสองครั้งก่อนครับเกิดสักไฟสองไฟกัน ตีกันคือเอาละขอแก้มือคือเอาเฮาอ้าวสวัสดีเพชรมหาสนนะครับผมเป็นน้องชายล่าที่น่ารักเอาเงินไม่ร้อนยืมนักหามือนี่เด้อ
เพชร
เพชรมหาสนนะครับนี่
เพชรหางส้น
ยังไงเราเด้อ
มาแล้วเรือครับ อ่ามาแล้วน้องหลามไปสองมือนึงไปทำธุระไปทำธุระไปสองสามวันนะครับสวัสดีคนเกือบ สองพันคนนะครับเช้านี้อยู่กับ ตำรวจ <laughs> นี่ก็ตำรวจค่ายผมเป็นตำรวจหลายคนเลยนี่ ป้าเป็นหนึ่งใช่ล่ะ รับเงินข้าราชการกินเงินเดือนไปมือมือนึง
นี่ เป็นอย่างพี่ร้องคือรู้ว่า อย่าบ้าอะไร
แล้วก็สู้น้องเขาเนาะ
ไม่ได้กูไม่ได้สูบ
แล้วสั่งซื้อน้องเขาเนาะพี่
เขาขายต่อหน้าวงเราเขาขายต่อหน้าวงเรามวนบักคานี่เศร้าแล้วบ่เนี่ย
เป็นอย่างคือเห็นเราบ่ห้ามครับ
โอ้ เศร้ากินน้ำกระท่อมไป
อะไรพี่
นางเรามันเป็นเป็นแบบไหน
เห็นแล้วคือ
ยังคือบ่หามเขา
เห็นแล้วทำไมไม่ห้ามครับ
ห้ามบ่ได้เด้มันขยันเขานะ ก็พี่ข่าวอีกแล้ว สวนพระรามสามนะครับผมบรรยากาศเศร้าๆขอบคุณครับผมปลาซับเซเบอร์หมูแดดเดียวเนี่ยเดียวไปแห่งสั่งไดเดอร์แฟนเพจก็สั่งได้นะครับพื้นที่พระรามสามนะครับนี่ เกือบเกือบหนึ่งกิโลนักมวยก็จะวิ่งสิบกว่ารอบนะเมื่อเช้าผมหกรอบก็พอหอมปากหอมคอสี่สิบนาที จำไปเรื่อยๆครับผม ครั้งล่าสุดค่าตัวกี่บาทค่าตัวห้าหมื่นนะครับแต่ก่อนชกจะมีสามหมื่นก็เป็นแปดหมื่นแล้วนะครับชกช่องเจ็ดก็อาจจะได้น้อยหน่อยแต่จะมีค่าสปอนสปอนเซอร์เยอะนะครับมีผู้ชนะอีกเกือบสามหมื่นก็แสนกว่าบาทแต่ผมแพ้แต่ผมก็ได้ค่าแต่ค่าอะไรลูกพี่ก็ให้หมดนะครับก็เสร็จแล้วก็แสนกว่าบาทนะครับผม อาจารย์ อาจารย์ได้ดวงครับ
ครับผม
เป็นได้อยู่ค่ายพีเคอยู่พ่อปีไปครับ
พอปีแล้วครับ
พ่อปีแล้ววะ
ครับ
พ่อปีแล้วเป็นได้เหตุการณ์อาจารย์แบบดีวะอยู่ค่ายพีเค
ดีอยู่ครับ
การเงินก็สะดวกเนาะลูกพี่กระจายเป๊ะๆดีทุกอย่างเนาะ เอามายืมสักหาร้อยนะอาจารย์ บรรยากาศนักมวยกลับมาแล้วครับผมเออเศร้าๆครับผมก็วิ่งกันแต่เช้านี่ก็จะครับสวัสดีครับผม ครับ บรรยากาศครับผมเด้อเศร้าๆที่ค่ายมวยพีเค ขอบคุณบริษัท เอล เอส เอ็ม การเงินสะดวกเงินคล่องจะเล่นมวยเล่นหนังก็มีหมดครับมีเกมให้เล่นอีกหลายอย่างเงินสะดวกเงินคล่องบ่ต้องห่วงเลยผมการันตีครับผมขอบคุณปลาซับเซเบอร์วันฉลองน้ำหมูเดียวเนี่ยเดี๋ยวสั่งได้กินได้เด้อครับหมูเจ้าเด้อซื้อสัตว์กินเล็กบ่ครับบ่ได้กินหรอกครับผมเด้อจังหวะจังหวะผมมันมันมันหลายอย่างนะครับนะฟิตไหมฟิตไหมเอาไหมเด้อครับเด้อไม่ว่าผม จะแพ้หรือชนะผมก็จะสู้ต่อนะครับได้สู้ต่อไปเรื่อยๆจนกว่าไม่ไหวจริงๆนะครับนะให้มันตายคาเวทีไปเลยนะครับเพราะเรามาอยู่ในจุดที่เราชอบแล้วเรารักแล้วคำว่ามวยไทย นะครับผมต่อยมวยมาตั้งแต่เด็กๆนะครับตั้งแต่สิบหกกิโล จำได้ปอเด็กเล็กปหนึ่งนะปอเด็กเล็กสมัยนั้นก็หกปีนะครับจะเจ็ดปีผมก็จะสู้ไปเรื่อยๆอาการซื้อแสนศักดิ์เป็นยังไงบ้าง ก็น่าจะห้าสิบห้าสิบแล้วนะครับผมไม่รู้นะก็เหตุการณ์น่าจะดีขึ้นแล้วครับผมอาจารย์เนี่ย สิครับพี่อาจารย์เดี๋ยว ติดค่าเลขเขาไว้เดี๋ยวไปอยากไปค่ายวะ <laughs> เส้นเลขไปหมู่บ้าน พันแปดหมู่บ้าน เออ อาจารย์ว่าไปอยู่ ร่างกายยังไหวบอครับไหวครับร่างกายเขาไหวตัวน้องก็เห็นร่างกายไหมจังหวะซื้อเมื่อกี้ในจังหวะซื้อ นะครับนะเอาขอบคุณคนเขามาเบิ่งได้เกือบ สองพัน คนครับผม ก็สร้างฟอร์มใหม่ครับผมนะครับสร้างฟอร์มใหม่ทำใหม่นะครับบรรยากาศอยู่พระรามสามเด้อ เอาเอาซ้ำเนี่ยครับขอบคุณทุกคนเข้ามาดูเยอะๆนะครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกความเมนต์นะครับผมดำๆไปด้วยเอาเมื่อนี่ถือเลขถือเบอร์เด้อไปเขามาเบิ่งสาธุ เก้าสามสามเก้าเขาให้มาศูนย์หกหกหนึ่งเพชรมหาชนให้มานะผมงวดนี้ศูนย์หกหกหนึ่งหนึ่งหกนะครับผมก็โอ้สุดยอดมากครับ เอฟ ซี ตลอดชีวิตขอบคุณหลายๆนะครับผม เลขของ เพชรมหาชนให้มานะครับศูนย์หกกับหนึ่งหกนะครับ เอา เสื้อน้องลาไอซื้อตลอตเตอรี่ไว้ สำนีนะครับเด้อ